ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือมันญี่ปุ่นเนาะ ซื้อมาแล้ว กินบ่ทันเขาแตกนอ เห็นบ่เห็นนอเห็นใบขึ้นมา อันนี้ก็ปลูกมาก่อนแล้วพุ่มหนึง เออ กินลองปลูกเบิ่งเนาะสิได้กินบ่ ซื้อมาแซ่บดีเพราะให้น้องหวานเนาะโลก็แพง ลองเอามาปลูกเบิ่งว่าสิได้ลงหัวบ่มันญี่ปุ่นวะ มันแก้วนี่นะคือมันแก้วนี่นะทางก็เป็นมาแต่ประเทศญี่ปุ่นว่าซั่น เลย ลูกสาวเด็กซื้อมากินมักก็เลยลองปลูกให้ลูกกินลองเบิ่ง เบิ่ง ได้พุ่มนึงแล้วกำลัง เท้าเครือเนาะเนี่ยพุ่มที่เห็นอยู่เนี่ยนี่ ก็ธรรมดาค่ะเอาก้นหลุมแล้วก็เอาปลูกเลยเอานอนเนาะ นอนลงกระดินกบ มีอยู่สามหลุม <laughs> สามหัวเบิ่งสิได้กินย้อนบ่ แมวลองปลูกมันญี่ปุ่นเนาะ ที่สวนเขาน่ะลูกยากหยัง ก็ปลูกให้นี่มาเบิ่ง เป็นพุ่มอยู่อันนี้ปลูกก่อน เบิ่งว่า งามดีเขาไม่เห็นเนาะอืม อันเท้าเครือมาแล้วก็มีรากออกมาพร้อมเนาะนี่ รอดู